เฮ้ยกบได้มาเยอะเลยเหรอ
โอ้มาแล้วพี่โอ้โหขนเหนื่อยเลยเนี่ย
โอ้ พระบูชาทั้งนั้นเลย
ต้องให้พี่เขาไปช่วยยกมาเนี่ย
ไม่มีที่วางแล้วเนี่ย มีหลวงพ่ออะไรมั่งเนี่ย
มีหลวงพ่อสะครหลวงปู่หลิวแล้วก็พปล
พ่อสาคร
พี่ผมยกลงจากรถกับพี่เขาเหนื่อยพี่ต้องเอาให้หมดนะ
เฮ้ย
ยศจนหลังเคล็ดหมดแล้วเนี่ย
โหพี่หนักมากอ่ะชั้นสอง
ไม่มีที่ไว้แล้วพี่ ไม่มีพระเล็กมาเลยเหรอ
อ่ะพี่
ไหนบอกได้พระเล็กมาด้วยเอานี้มาดูก่อนแล้วกัน
เอาก่อนหนึ่งชุดแล้วกันพี่
อันนี้อะไรเต่า
สุดยอดนะพี่
เต่าสุขใจกรรมการ เงินนวะทองแดงครบเลยนะ
ครบพี่
เท่าไหร่ชุดนี้กบ แก่ยากซะด้วย
สัก45,000ได้ไหมพี่
45,000เลยเหรอ
โอ้พี่ครบชุดนะ เฉพาะเมื่อก่อนเงินอย่างเดียวก็ 3-4 หมื่นแล้วพี่อันนี้ครบชุดกล่องเดิม
40,000 เอาไหมก๊อฟเอาไหม45,000
โอ้ผมยังให้พี่เขาไปช่วยยกมาเลย
เรียกไป ผม ยกจนเอลเคสแล้วเนี่ยเอาตั้ง5%ก็พอ
ไม่เอาเหรอโอ้โหราคานี้ไม่อยากส่องเลย
ไม่ผมได้5%อยู่แล้ว
45,000
พระสวยเดิมพี่
พี่จะซื้อเท่าไหร่ผมก็ 5%
30,000แล้วกันเดี๋ยวพี่ดู
โห
ถ้า30,000ไหวพี่ดูว่าแท้หรือเปล่า
หายไป 15,000 พี่ก๊อฟแล้วเปอร์เซ็นต์พี่จะเหลืออยู่ตรงไหนอ่ะ
ยังเอาเปอร์เซ็นต์อีกเหรอ
เอาสิยกจนหลังเคล็ดหลังโก่งขนาดนี้
เอา32,000แล้วกันเผื่อให้พี่ก๊อฟสักหน่อยนึงพี่เผื่อให้ค่ายกหน่อยพี่
ใช่
32,000โกบอันนี้องค์นี้บล็อกธรรมดานะ ดูสิ เนื้อเงินนี่สำคัญเลย ถ้าเนื้อเงินเป็นบล็อกบอลบล็อกอะไรอ่ะ
ก็เนี่ยมันได้ชุดกล่องไงพี่
ได้แต่ ใช่แต่ว่าไอ้องค์หัวหัวเป็นบล็อกธรรมดาเห็นปะ เพราะว่ามันสำคัญที่องค์นั้นน่ะ
ผมน่ะขายชุดเลยว่ากล่องเนี่ยมันก็ไม่ค่อยเจอนะพี่
องค์นี้ก็บล็อกธรรมดาอีกแล้วเฮ้ยอะไรวะกล่องนี้ นวะก็บล็อกธรรมดาอีก
โอ้โห
โอ้ยกบ ถึงจะเป็นกล่องเขาก็ต้องดู
บอกบวยเลย
เนี่ยองค์นี้บล็อกบอลเนื้อทองแดงดันเป็นบล็อกบอล กบ30,000ไม่ไหวแล้วป่ะ เอา หมื่นหมื่นขายได้ประมาณ14,000 20,000 28,000แล้วกันอ่ะกล่องนี้
โอ้โหพี่ก๊อฟ ชุดแรกพี่ก็ไม่ได้เปอร์เซ็นต์แล้วอะ
หากาแฟก็ไม่ได้
ตายยกก็เหนื่อยอุตส่าห์พาไป
ยกก็เหนื่อย
ได้ไหม24,000
พี่ให้พี่ก๊อฟ500แล้วกันเปอร์เซ็นต์
อืม เอา
285แล้วกันอ่ะ
โอเค
ได้
โอ้
ค่ากาแฟ
โอ้ ทำหน้าแล้วห้อย เก็บได้กบ
โหยกเหนื่อยนะพี่
เดี๋ยวพี่จด
อืม
28 นะ
นู่นเป็นคนมาอีกเท่าไหร่หนู
ไปได้พี่ไม่ได้พี่เขาพาไปนี่ไม่ได้นะเนี่ย
285 285เอาพระบูชามาดู มีหลวงปู่หลิวด้วยใช่ไหมเอาสังกัจจายหลวงปู่หลิวมาดูก่อน
โอ้โหพี่องค์นี้หนักมากเลย
นี่ ไม่หนักเลยดูสิอ่ะ
เดี๋ยวก่อน ยกก่อนครับยกก่อน
พี่ดู
เอาวาง เท่าไหร่องค์นี้กบ รุ่นอะไรเนี่ยรวมพุทธคุณ
หลวงพุทธคุณพี่
รวมพุทธคุณสังกัจจายพี่ดูก้นหน่อยดิไหนดิกบ
เจ้าของอย่างหวงเลยองค์เนี้ย
โอ้ไม่มีพระนะ
ใช่พี่
พระหลุดไปเนาะ เอา เท่าไหร่องค์นี้
เมื่อก่อนอะแสนกว่าเลยนะพี่
เฮ้ยจริงเหรอกบ
จริงเจ้าของเขาบอกอยู่
ตอนนี้เอาเท่าไหร่กบเอาเท่าไหร่ พี่ไม่เคยเช่านะเนี่ยให้กบอ่ะดู ให้กล้องเห็นหน่อย
เอาสัก85,000แล้วกันพี่
โอ้โหกบแพงว่ะ
หายากพี่ไม่ค่อยเจอ
โอ้ ปีอะไรเนี่ย
ผิวสวยด้วยพี่แบบสวยเดิมๆเลยพี่ดูดิ เดิมสุดๆอ่ะ
พี่ไม่รู้เขาเล่นกันเท่าไหร่ กบ 30,000แล้วกันนะ
โอ้โหพี่ก๊อฟ
เขาเล่นกันไม่ถึงหรอก 80,000
80,000 เดี๋ยว30,000พี่ก๊อฟเอาไงดีอ่ะ
พี่จะต่อโหดดิต่อนิดหน่อยก็พอมันโหต่อต้องโหด
เออถ้าเกินนั้น พี่ไม่เอา
ยกลงมาจากชั้น3ชั้น4โอ้
เกินนั้นพี่ไม่เอานะ
หน้าของพ่อยิ้มมากเลยพี่ดูดิ
เอากบวางไว้นี่เลยเอาวางไว้ก่อน
เขาอยากอยู่กับพี่มากเลยอ่ะเอา35,000แล้วกันพี่อ่ะ
ไม่เอาไม่เอาเอา30,000สู้แค่30,000
พี่
ขายไม่ได้วางไว้นี่เลยเอาองค์อื่นมาดูนู่นลูกค้ามาแล้ว
เอา
ลูกค้ามา
หลวงพ่อสาครนะ หลวงพ่อสาครมีสององค์
เท่าไหร่หลวงพ่อสะครอันนี้เฮียสวัสดีครับแป๊บหนึ่งนะครับ
เอา
อันนี้
มี5 นิ้วกับ9 นิ้วพี่
5 นิ้ว5 นิ้วเท่าไหร่
คู่นี้ผมเอา28,000แล้วกันพี่
28,000องค์นี้ 15,000
หายากนะพี่9 นิ้วอ่ะ
สูสีราคานี้รับได้เอา25แล้วกันคู่นี้อ่ะพี่เอาเห็นไหมเนี่ยพี่ต่อไม่เยอะเนี่ย
25 อันนี้เอาไปด้วยพี่30,000นะขายให้พี่ค่าเดี๋ยวผมจัดการให้พี่ก๊อฟเอง
นะ อันไหน
รวมพุทธคุณ
เท่าไหร่
30,000 30,000อ่ะขายให้พี่โอ้
30,000 พี่เอา
มาแล้วต้องขายเดี๋ยวพี่เขาไม่ได้เปอร์เซ็นต์
30,000 นะ
ใช่ค่าข้าวค่าเทอม
สององค์นี้ 25,000นะ
อ่ะพี่องค์นี้หายากหนักมาก พลังน้อยด้วยว้า
หลวงพ่อหลิว ขยับให้หน่อยเท่าไหร่องค์นี้ ดูก้นหน่อยครบ9 นิ้วนะ
เก้าพี่
โอ้หนัก
โอ้ย
โอเคโอเคมาเท่าไหร่ อันนี้รุ่นเปิดโลกใช่ไหมปีอะไรดูดิกบ ปี3อะไรเนะ่ะ
พี่ดูเลย รู้ว่าหายากอะพี่
ยกขึ้นอ่ะ ปี39รุ่นเปิดโลกอ่ะเท่าไหร่
รู้ว่าสร้างไม่สร้างน้อยนะรุ่นเนี้ย
ไม่กี่องค์หรอก
สัก80,000ได้ไหมพี่
โอ้เอาอีกแล้ว80,000อีกแล้วกบเอ้ย
โอ้โหไม่ได้เปอร์เซ็นต์ให้พี่ก๊อฟเขาเลยอ่ะดูเลย
ใช่เลขแปดสวยพี่โอ้โห
เมื่อก่อนนะมันได้แต่ตอนนี้ไม่มีคนซื้อแล้ว เท่ากันอ่ะพี่ให้30,000เท่ากัน
35,000ได้
เออพี่เดี๋ยวเผื่อค่าน้ำมันให้พี่ก๊อฟเขาด้วย
ไม่เกินนั้น ไม่เอาไม่อยากได้เลยเอาไปตั้งนู้นเลยไป
โอ้ขี่รถไปตั้งไกล
ตั้งนู้นเลยก็ พี่ไม่ค่อยฟิตนะพระบูชา
ให้พี่เขาเถอะนะไหนๆเราโอ้โหยกกลับบ้านไม่ไหวแล้วพี่
เออไป ใช่ยกกลับไม่ไหวแล้ว
ขายอีกแล้ว
ขายดิพี่
จะอยู่ทำไม
พี่จดก่อนจดก่อนพี่
โอ้โห
เดี๋ยวลืม
ต่อเท่าไหร่ขายหมดเลยคู่นี้เลย
เดี๋ยวนะพี่ใจเย็นเดี๋ยว
ต่อเกินครึ่ง
มา
ยังขายอีก
อ่ะพี่ดู
เหมือนกันหมดเลยใช่ไหม
หนังไก่ทั้งหมดพี่
หนังไก่3องค์
หมวดสองหมวดสองพี่หมวดสองหมวด
ครั้งที่สองอ่ะกบเอาเท่าไหร่3องค์
องค์เนี้ย พอดีเขามีนี่ข้างล่างนิดนึงบ้านเดียวกันพี่ดูเดี๋ยวผมบอกพี่ก่อนพอดีเขามีรอยขีดเนี่ยเลขอ่ะพี่ลองดูพี่ลองเปิดไฟดู
บ้านเดียวกันหมดเลยใช่ไหม เออไม่เป็นไรเอาซื้อรวมเลยเท่าไหร่
อันนี้พี่อันนี้เอา8,000
อันนี้8เอาไม่เท่ากันเหรอ
ไม่เท่ากันพี่
แล้วอันเนี้ย
นี่เอา10,000
<laughs> แล้วอันเนี้ย
อันนี้ 12,000
อะไรวะ
พี่ผิว
เป็นเท่าไหร่เนี่ย มันทำไมไม่เอาเท่ากัน
8,000
8,000 บวกเท่าไหร่นะ
อันนี้10,000
10,000 บวก
อันนี้12,000
12,000 25,000แล้วกันหมดนี้3องค์
25,000พี่ 5% เหลือ 0.5 แล้วพี่เปอร์เซ็นต์พี่อ่ะ
ทำขี้เดียวกันตด
เอาไหม25,000
ขายพี่โหมายังไงก็ขายมายังไงก็
ได้ มาแล้วพี่
สุดท้ายแล้ว
ต้องขายอะพี่
เออ
25,000เอารวม
ทำไมพี่ต่อเก่งจัง
พระบูชา ขายยาก
รอบ
ผมไม่ได้อยากได้
รอบเช้า
28,500 28,500
เหรอ
รอบเช้าก็ต่อผมเยอะนะต่อเป็นหมื่นนะพี่
บวก 30,000 บวก
ใช่
25,000 บวก 30,000 บวก 25,000 138,500
โอ้โหพี่ค่าเปอร์เซ็นต์พี่
138,500
500เอง
ใช่
ตอนเนี้ย พี่ โอนเลยพี่เดี๋ยวผมจะไปต่อเลยเนี่ย
โอนมา
เก็บไว้ไหนวะเนี่ยพี่เอากบเลี้ยงไว้นั่นโอเคโอเคเดี๋ยวพี่โอนให้
ได้พี่